พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคุณลุงท่านหนึ่งกันบ้างนะคะว่าเขาเป็นคนที่แกะสลักเก่งมากๆเลยในงานไม้ของเขาเนี่ยสวยงามมากๆแต่ล่าสุดเนี่ยเขาประดิษฐ์หมอนวดสามเกลอเอาใจคนขี้เมื่อยเขาบอกว่าแก้ปวดเมื่อยได้ดีเลยแหละค่ะ
อุ้ย เริ่มละเริ่มละเริ่ม
เริ่มเมื่อยแล้วใช่ไหมช่วงนี้อะไปรู้จักกันเลยค่ะที่บ้านเลขที่
เริ่มเมื่อยแล้ว
หนึ่งห้าสองทับสิบ หมู่ สิบเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยไปพบกับคุณลุงสนามพรหมเอี่ยมหรือว่าหลายคนรู้จักกันในนามลุงเกลี้ยงค่ะ
แล้วหมอนวดอยู่ไหนคะ
หมอนวดยังไม่มีไปรู้จักลุงเกลี้ยงก่อนเพราะว่าลุงเกลี้ยงเนี่ยเคยเป็นนักล่าสมบัติมาก่อนแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วเอาดีทางด้านการนวดแผนไทยดูแล้วก็มีความชอบแล้วก็สนใจในด้านการแกะสลักงานไม้ต่างๆตามจินตนาการนะคุณลุงบอกไม่เคยเรียนไม่เคยมีความรู้พื้นฐานใดๆมาก่อนแต่ดูงานของคุณลุงสิคือสร้างสรรค์มาแต่ละชิ้นเนี่ยออกมาสวยงามแล้วก็น่าทึ่งมีลูกค้าแวะเวียนกันมาสั่งเป็นจำนวนมาก
อืม ครับ
และล่าสุดอันนี้ผลงานของลุงเกลี้ยงดูโห
ครับ
นี่คุณลุงบอกว่าไม่มีความรู้นะไม่เคยเรียนมาก่อนแต่ผลงานคือสวยมากๆใช่ของตกแต่งของชิ้นเล็กก็มีชิ้นใหญ่ก็มีแบบนี้อันนี้เป็นรูปเหมือนกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมังกร
โอ้โห เป็นของตกแต่งบ้านได้เลยนะฮะ ครับ อ๋อก็หลายคนก็เชื่อไว้ที่บ้านก็เป็นสิริมงคลนะฮะ
สวยมากจริงๆมงค ล ซึ่งล่าสุดลุงเกลี้ยงเขาก็เอาอาชีพกับความชอบส่วนตัวมาประยุกต์เข้าด้วยกัน
ก็กลายเป็นหมอนวดเลยครับ
ครับ
มาประดิษฐ์อุปกรณ์นวดขาเนี่ยแหละค่ะ
ก็กลายเป็นหมอนวดที่ว่าจะนวดหน้าขา
อันนี้เหรอ
นวดได้ทั้งขา
ก็นวดได้เลย
ไอ้
นวดได้ทั้งหน้า
เลยครับ
ไอ้ที่บอกว่าสามเกลอใช่ไหมพริกไทยรากผักชีกระเทียมใช่ไหม
ท้อง เนี่ยแหละสามเกลอค่ะ อันนี้เป็นสามเกลอเวอร์ชันหมอนวดนะคะช่วยผ่อนคลายอาการปวดเมื่อย
มันก็จะผ่อนคลายที่ว่าจาก ท้องเป็นก็หย่อน
เนี่ยสาธิตให้ดูด้วยว่าขั้นตอนและวิธีการใช้ใช้ยัง
จากที่เป็นกระต่ายเส้นอะไรเงี้ยก็จะหายไปกดได้
อ๋อเนี่ยฮะ
ไงสำหรับหมอนวดสามเกลอ เนี่ยก็ค่อยๆกดไปก็จะมี
แรงแรงมากนะครับ กด
มีเชือกด้วยนะฮะ
มือขวาของคุณลุงเขาก็จะดึงเชือกมันก็จะรั้งขึ้นมาแบบนี้เนาะ
อ๋อครับ
ลูกคุณลุงขายถูกๆค่ะราคาชิ้นละสองร้อยบาทเท่านั้นและหลายคนเขามาลองแล้วนะแล้วเขาบอกว่ามันใช้ง่าย
อ่า
ก็กลายเป็นหมอนวดเลยครับ
แล้วก็ลดอาการปวดเมื่อยได้จริงๆ
ที่
ครับ
ใครสนใจอยากจะไปลองนวดที่บ้านนะติดต่อเลยค่ะโทรหาลุงเกลี้ยง
ว่าจะนวดหน้าขา ก็นวดได้เลยเลยครับ
ศูนย์เก้าสามสามหนึ่งสี่ห้าสามศูนย์สามค่
นวดไปก็คือกดไปมันก็จะเจ็บปวด นอนพับ
หรือว่าจะสั่งซื้อ
ะ
อันนี้ยากไร
ก็ได้เนาะช่วงนี้สถานการณ์
ใช่
ผ่อนคลายที่ว่าจาก
โควิดนะหมอนวดอาจจะไม่ได้ทำงานแต่สามเกลอของคุณลุงเนี่ยอาจจะได้ขาย
เออ ยังต้องทำงานนะ
นะฮะก็สนใจก็อุดหนุนกันได้นะครับ
ค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ